สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสกาวเดือนติ๊กอ่านนะคะ ชื่อเล่นชื่อตันหยงค่ะ จบจากทองแสงขันวิทยานะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ ก็อยู่ชั้นปีที่2แล้วนะคะ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็จะเข้ามานะคะ อ่านหนังสือในห้องสมุด แล้วหนังสือที่ชอบนะคะ ก็ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับพลังงานนะคะ เพราะว่าโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมากเพราะการใช้พลังงานนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ คือแรงในการทำงานนะคะ เมื่อก่อนเราก็ใช้แรงงานคนนะคะ ในการทำงาน เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาการขึ้นมามากนะคะ คือการใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนนะคะ ก็จะเป็นภาพนี้นะคะ นี่คือรถไฟเครื่องจักรไอน้ำนะคะ ก็พัฒนามาเป็นรถยนต์นะคะ ซึ่งในแต่ละเทคโนโลยีนี้ก็จะทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรมากมายนะคะ อันนี้คือป่าหินโบราณนะคะ ที่เราขุดเจาะนำมาใช้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคือทองคำสีดำอันน่าปรารถนา เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าน้ำมันสีดำคืออะไรทองคำสีดำคืออะไร นั่นก็คือน้ำมันดิบนะคะ ที่เรานำมาใช้ในการผลิตพลังงาน เป็นน้ำมันดีเซล เป็นน้ำมันเบนซินที่ใช้กับเครื่องยนต์ต่างๆค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ที่สะอาดที่สุด ซึ่งเราก็ขุดเจาะนำมันมาใช้นะคะ ในการส่งกระแสไฟฟ้าหรือว่าผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ประกายไฟจากถ่านหินน้ำมันปิโตรเลียมและก๊าซนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะคะ เรานำมันมาผลิตเป็นพลังงาน ซึ่งในกระบวนการนั้นก็ยุ่งยากพอสมควรนะคะ อันนี้นะคะสำคัญมากเลย ก็คือจากกระแสน้ำสู่กระแสไฟฟ้า นั่นก็คือการทำเขื่อนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะบ้านเรานะคะ ก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำนะคะ คือการนำพลังงานน้ำนะคะ จากเขื่อนสิริกิติ์นำมาผลิตเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้านะคะ ส่งให้บ้านเรือนได้ใช้กันนะคะ แล้วก็พลังงานมหาศาลของอะตอม เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละอะตอมที่เรานำมาใช้นะคะ มันผ่านกระบวนการยุ่งยากมากๆเลยนะคะ อันมหาศาลที่จะต้องนำมาผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงหรือเป็นพลังงานต่างๆ ให้เราได้ใช้กันค่ะ แล้วพลังงานจากรังสีนะคะของดวงอาทิตย์ทำได้อย่างไรนั่นก็คืออย่างที่เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ นี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่จะสามารถใช้แทนกระแสไฟฟ้าจากพลังงานอื่น นั่นก็คือเราใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อาจจะได้ประสิทธิภาพน้อยแต่ก็ทำให้เราไม่ต้องไปทำลายธรรมชาติมากนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าโลกเรานะคะ ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เป็นเพราะเราใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองนั่นเองค่ะ หันกลับมาดูแลโลกของเราให้ร่มเย็นนะคะ ขอบคุณค่ะ